อ่าครับผมสวัสดีครับอ่าสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับ คลิปนี้ต่อจากคลิปเมื่อวานนะครับอ่าหลังจากที่ผมได้ลงคลิปช็อตไปเกี่ยวกับ อ่าเครื่องซักผ้าตัวนี้นะครับสกปรกหรือว่ามันเลอะเทอะมาแบบ บอร์ดมันเสียครับเยิ้ม เป็นรอยด่างดำไปหมดนะครับวันนี้ผมได้ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับอ่าและวันนี้เราจะได้มาทำการต่อระบบ ของลานซักลานปั่นหมาดนะครับอย่างที่ผมได้อธิบายไปเมื่อวานนะครับอ่าวันนี้ก็ดูหน้าตาดูดีขึ้นมาเลยนะครับสะอาดพอใช้ได้เลยนะครับ ถึงจะเก่าแต่ก็ดูดีอยู่นะครับ <coughs> อ่าทีนี้สำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับที่ยังไม่เคยต่อลานปั่นลานซักพวกนี้นะครับวันนี้ผมจะมาทำให้ละเอียดเลยนะครับเอาชนิดที่ว่าเห็นแล้วทำได้เลยนะครับเราไปดูกันเลยนะครับว่าเราจะต้องทำยังไงกันนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีสวิตช์ไฟฟ้านะครับสำหรับสวิตช์ตัวนี้นะครับ พี่น้องจะใช้ สวิตช์แบบไหนก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าเราจะมาปิดมาเปิดเพื่อเปิดไฟเข้าหาเดนน้ำเท่านั้นเองนะครับจะใช้แบบนี้ก็ได้หรือว่าจะใช้แบบไหนก็ได้แล้วแต่ถนัดนะครับ ต่อมานะครับ <coughs> ไอ้พวกอ่าอันนี้เป็นของซัมซุงนะครับที่ผมเอามาให้ดูเมื่อวานนะครับไปชำแหละแกะมาก็เลยทิ้งไว้ตรงนั้นพอเห็นว่ามันใช้ได้ก็เลยเอามาตัดแปลงใส่ตัวนี้นะครับอันนี้เป็นตัวตัวซักนะครับนาฬิกาซักนะครับอันนี้เป็นตัวปัดหมาดนะครับ อ่าต่อมาตำแหน่งที่เราจะจะเอาใส่นะครับเนี่ยครับ อ่าฝาด้านหลังนี่นะครับ <coughs> เราก็เตรียมไว้ว่าอ่าตัวนี้ใส่ลานซักหรือเปล่าตัวนี้ใส่ลานปัดแห้งหรือเปล่าแล้วเจาะรูสายไฟเพื่อที่จะอ่าเอาสวิตช์เข้าใส่นะครับประมาณนี้นะครับอ่าทีนี้เราจะต้องเอาเอาตัวนี้นะครับมาใส่ข้างล่างใส่น็อตใส่อะไรให้มันดูดีนะครับอ่าสำหรับอ่าตำแหน่งที่เราจะเอาไปวางนะครับอ่าพี่น้องมือใหม่เห็นสมควรว่าจะเอาไปวางตรงไหนยังไงก็ก็แล้วแต่จะ ถนัดนะครับเพราะว่าเครื่องซักผ้าบางรุ่นบางยี่ห้อเขาอาจจะหน้าตาไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นของซัมซุงนะครับผมก็เลยเจาะตรงนั้นเพื่อที่จะ ให้มันดูสะดวกนะครับถ้าเรามาเอาใส่ข้างหน้านี่ครับ ตอนที่ลูกค้าหรือเราเองนะครับเอาผ้าออกมันอาจจะไม่สะดวกนะครับเอาไว้เอาเราผมก็เลยเอาไปไว้ด้านหลังนี่เลยครับ เวลาจะซักจะปัดหมาดแล้วก็กดเอาด้านหลังเปิดเอาด้านหลังได้นะครับ <coughs> อ่าต่อมาตัวนี้เราจะต้องไปเตรียมการเอาตัวนี้เข้าใส่ก่อนนะครับเดี๋ยวครับเอาพวกลานพวกนี้ครับใส่ตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมเสร็จแล้วเราค่อยมาต่อสายไฟนะครับอ่าจะต่อให้ละเอียดเลยนะครับ อ่าหลังจากที่เราได้ ไปประกอบ <coughs> อ่าตัวลานซักลานปัดหมาดเรียบร้อยนะครับหน้าตาเขาก็จะออกมาแบบนี้นะครับนี่นะครับ เนี่ยออกมาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เอาตัวจับบิดนะครับลูกบิดนะครับเขาเสียบไว้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ <coughs> เวลาเราจะหมุน <coughs> ซักหรือหมุนปัดหมาดนะครับอ่าแล้วแต่อ่าพี่น้องท่านใดจะอ่าได้ตกแต่งมาดูสวยงามว่างั้นนะครับอ่าผมก็อยู่ได้ประมาณนี้ อ่าต่อมาตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ อ่าสวิตช์ปิดเปิดนะครับอ่าเราก็เอาแหย่ตรงนี้ไปเลยก็ได้นะครับเนี่ยครับเนี่ยครับหลังจากที่เราจะปล่อยน้ำทิ้งว่างั้นนะครับเนี่ยครับ อ่ามันก็จะอยู่ลักษณะนี้แล้วแต่ว่าเราจะเอาไปไว้ตำแหน่งไหนนะครับมันก็จะอยู่หน้าตาแบบนี้นะครับ ถ้าเราจะปล่อยน้ำทิ้งเราก็ปิดเปิดตรงนี้นะครับเนี่ยครับ มันจะปล่อยน้ำออกจากถังนะครับแบบนี้เลยนะครับแล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูสายไฟกันมาเลยนะครับว่าเราจะต้องต่อแบบไหนนะครับเพราะวันนี้ผมจะทำให้ละเอียดเลยนะครับเอาเห็นง่ายๆกันเลยนะครับเพราะพี่น้องมือใหม่จะได้เห็นและจำนะครับอะไรทีนี้ <coughs> ให้สังเกตดูดีๆนะครับไอตัวลานปั่นแห้งเออปั่นซักตัวนี้ครับ <coughs> มันจะมีตรงนี้ตัวปรับระดับนะครับนะครับอ่าถ้าเราเข้ามาแบบนี้ปุ๊บอ่า ระบบของการปั่นจะปั่นสั้นนะครับคือระบบ ปั่นสั้นปั่นยาวอยู่ตรงนี้นะครับถ้าเราต้องการให้มันปั่นยาวไปเลยดีกว่าเราก็อ่าอ่างัดออกไปทางนี้ให้มันล็อกอยู่ตรงนี้มันก็จะปั่นยาวนะครับถ้าเรามาทางนี้ปุ๊บมันก็จะปั่นสั้นปั่นแวบเดียวก็กลับปั่นแวบเดียวก็กลับทีนี้ถ้าเราอยากให้มันปั่นยาวแล้วก็ดึงตัวนี้กลับ ให้มาให้เพราะมันจะมีที่ล็อกอยู่ตรงนี้แล้วนะครับไปไม่ได้อยู่ตรงนี้อยู่ในตำแหน่งของเขาเลยนะครับอ่าตัวนี้จะต้องอ่าออกไปทางนี้นะครับออกไปข้างนอกนะครับอย่าเข้ามาถ้าเข้ามาปุ๊บมันจะปั่นสั้นนะครับตัวนี้นะครับ อ่าโอเคนะครับทีนี้เราจะไปดูสายไฟกันเลยนะครับว่ามันเป็นแบบไหนยังไงครับต่อง่ายหรือยากยังไงนะครับ อ่าก่อนอื่นเราต้องมาเข้าใจอ่าตัวนี้ก่อนนะครับนะครับ อ่าแจ็คตัวนี้นะครับมันจะลงไปข้างล่างนะครับเนี่ยครับอ่าแจ็คตัวนี้ครับเนี่ยครับ อ่าสายตัวนี้ครับมันก็จะมีแค่อ่าสาย คาปาสองเส้นแล้วก็สายเดินน้ำนะครับแล้วก็สายไฟเส้นนี้นะครับเส้นสีขาวนะครับนะครับ เส้นสีขาวเส้นนี้นะครับ อ่าเส้นนี้มันจะลงไปหามอเตอร์ซักกับมอเตอร์เดนเท่านั้นนะครับนี่นะครับ ส่วนสองเส้นนี้ก็เป็นสายคาปานะครับอ่าน้ำเงินแดงนะครับสำหรับซัมซุงนะครับ อ่าส่วนสีดำนี่ก็เป็นสายเดนน้ำเท่านั้นเองนะครับทีนี้กระจุกมันอยู่มาข้างบนนี่แล้วนะครับนะครับเราสามารถต่อเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับแบบนี้เลยนะครับ อ่าเมื่อเราเข้าใจแบบนี้แล้วเพราะว่า <coughs> สายไฟที่จะลงไปด้านล่างเราเอาตรงนี้ไปเลยนะครับเส้นสีเหลืองนะครับอ่าเราจะตัดออกเส้นหนึ่งหรือจะเอาเอาพ่วงกันเป็นมัดติดกันแบบนี้ก็ได้เพราะว่ามันจะไปที่เดียวกันเลยนะครับเส้นนี้นะครับ มันจะไปหามอเตอร์ซักมอเตอร์เดนเท่านั้นเองนะครับ <coughs> อ่าต่อมาก็ ไอตัวนี้ก็เป็นอ่าสายเดนน้ำนะครับสายเดนน้ำเส้นนี้เราต้องไปต่อกับสวิตช์ตัวโน้นเลยนะครับที่ปิดเปิดเมื่อกี้นะครับอ่าตรงนี้ก็จะเป็นสายคาปาอ่าเข้าหาลานปั่นซักอ่าตามปกติทั้งสองเส้นนะครับแล้วก็ทีนี้เราก็จะแยกไปหาอ่าลาน ปั่นแห้งเส้นเดียวนะครับเข้าใจตรงนี้แล้วนะครับ <coughs> อ่าทีนี้ ต่อมาวาล์วน้ำนะครับอ่าวาล์วน้ำตัวนี้เราจะใช้อยู่เหมือนเดิมก็ได้นะครับตัวนี้ครับ วาล์วน้ำตัวนี้นะครับเพียงแค่เราถอด <coughs> เราถอดไอ้ตัวแกนออกก็แค่นั้นเองครับเนี่ยครับเราก็สามารถเอาสายเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับไม่ต้องเสียเวลาเอาไอ้อ่าสายยางไปอ่าไปแหย่ลงในถังนะครับเราเอาเราสายยางอ่าเข้าที่เดิมนี่เลยก็ได้นะครับเนี่ยครับแค่เราเอาตัวนี้ออกนะครับเนี่ยครับ เราก็จะเอาไอ้ตัวแกนนี้ออกตัวเดียวนะครับแกนข้างในนะครับแกนกับสปริงครับแกนกับสปริงเหล็กนะครับ เนี่ยครับ ตัวในนี้นะครับ นี่นะครับเอาแกนตัวนี้นะครับ เอาแกนเหล็กตัวนี้ครับกับสปริงนะครับออกไปให้หมดนะครับ หลังจากที่ออกไปแล้วนะครับ เอาออกไปแล้วนะครับแล้วก็เอาปิดตามเดิมนี่นะครับเนี่ยครับเนี่ยครับ แล้วก็เอามาปิดไว้ตามเดิมแบบนี้เลยเหมือนเหมือนเดิมของมันนะครับจากนั้นมันก็ประกอบเข้าเหมือนเดิมนี่นะครับ อ่าน้ำก็จะไหลเข้าทันทีนะครับ ทีนี้ไหลเข้ายังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่ามันเข้าหรือเปล่านะครับ อ่าทีนี้เดี๋ยวผมจะไปเปิดน้ำดูนะครับว่ามันจะออกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวคอยดูนะครับว่าผมจะไปเปิดน้ำมันจะออกหรือเปล่านะครับ อ่าแบบนี้นะครับเราเราก็จะเอาผ่านวาล์วน้ำเหมือนเดิมนั่นแหละครับเนี่ยครับ <coughs> เราจะผ่านวาล์วน้ำเหมือนเดิมนะครับ <coughs> อ่าแค่เราเอาไอตัวแกนกับสปริงออก มันก็ ไม่ปิดน้ำให้เราแล้วนะครับ <coughs> มันก็จะเปิดโล่งไปเลยนะครับเนี่ยครับ อ่าโอเคนะครับวาล์วน้ำอยู่ตามปกติเลยนะครับเพียงแต่เอาแกนเหล็กออกเท่านั้นเองมันก็จะน้ำไหลเข้าทีนี้ถ้าน้ำได้ขนาดเราก็ไปปิดก๊อกน้ำเท่านั้นเองครับ อ่าตอนนี้วาล์วน้ำตัวนี้เราไม่ใช้ไฟแล้วนะครับไม่เกี่ยวข้องกับไฟแล้วนะครับ อ่าเราจะเอาสายยางเข้าตรงนี้ตามปกติแล้วเปิดน้ำให้มันมันก็จะผ่านตรงนี้ไปนะครับ อ่าไม่ต้องไปเสียเวลาเอาเอาสายยางไปอ่า แหย่เข้าไปในถังเลยนะครับเปิดก๊อกมันก็จะเข้าตรงนี้เลย เหมือนกับที่ผมว่านะครับเอาแกนออกก็เรียบร้อยนะครับ <coughs> อ่าทีนี้ตัวนี้ไม่เกี่ยวกับไฟแล้วนะครับจากนั้นมาเราจะมาดูสายไฟกันเลยนะครับสายไฟนะครับ อ่าอันนี้ปลั๊กไฟนะครับอ่าตัวนี้ก็ <coughs> อ่าสายดินอยู่ปกติเหมือนเดิมนะครับปลั๊กไฟจะมีสองเส้นแบบนี้นะครับให้พี่น้องเข้าใจนะครับ เส้นไหนก็ได้นะครับแบ่งกันไปเลยนะครับเส้นนี้อาจจะเอาลงไปหา มอเตอร์ซักกับเดนน้ำเท่านั้นเองนะครับและเส้นนี้นะครับเส้นนี้อ่าก็จะวิ่งผ่านไปหาลานลานซักลานปั่นแห้งแล้วก็อ่าสวิตช์ ของเดนน้ำเท่านั้นเองนะครับสวิตช์ที่ผมได้แตกแต่งมาเมื่อกี้นะครับอ่าสวิตช์ไฟฟ้าตัวนั้นนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับว่าจะต่อยังไงนะครับอ่าไปดูกันเลยนะครับ อ่าทีนี้นะครับสายไฟตัวนี้นะครับ อ่าตัวนี้เป็นของ ตัวตัวซักและตัวปั่นแห้งนะครับอ่าสายไฟนี่ครับเราต้องเอามาพ่วงกันเลยนะครับเนี่ยครับ เพื่อที่จะมาเข้าสายไฟเส้นเดียวนี่แหละครับอ่าสมมุติว่าตัวนี้จะเอาไปลงข้างล่างแล้วนะครับนะครับ อ่าตัวนี้ครับ เอาลงข้างล่างไปแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เอาต่อต่อเข้าไปเลยนะครับเนี่ยครับง่ายดีนะครับเนี่ย เราจะพันติดกันกับแบบนี้ไปเลยนะครับอ่าเส้นนี้ครับลงไปข้างล่างเลย อ่านะครับ <coughs> อ่าเส้นนี้นะครับ ปลั๊กไฟมีสองเส้นนะครับเส้นอีกเส้นหนึ่งลงไปข้างล่างนะครับไม่แวะที่อื่นนะครับ เข้าไปหามอเตอร์ซักและมอเตอร์เดนเท่านั้นอีกเส้นหนึ่งนะครับเรามาพ่วงตรงนี้เลยเห็นไหมครับนี่ครับ อ้าวเนี่ยครับตรงนี้ครับ เอามาเข้าเส้นนี้ครับอ่าเนี่ยลานปั่นแห้งลานปั่นซักนะครับเอามาต่อกับตรงนี้เลยนะครับนะครับ แล้วก็จะไปพ่วงเข้าไปหาสวิตช์เส้นนี้อีกเส้นหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ เอานี่แหละครับ ประมาณนี้นะครับ อ่าจากนั้นมา <coughs> สายไฟเส้นนี้นะครับ เส้นนี้นะครับ อ่าที่มันไปเข้าไปหา <coughs> ลานซักลานปั่นแห้งนะครับ เราจะต่อจากตัวนี้เข้ามาหาสวิตช์ตัวนี้อีกอีกเส้นหนึ่งก็ได้นะครับเนี่ยครับเนี่ยครับ เอาหาสวิตช์เส้นนี้อีกเส้นหนึ่งหรือว่าเราจะมาเจาะเอาตรงนี้ก็ได้ครับอ่าเนี่ยนะครับเจาะเอาตรงเป็นสายไฟนี่นะครับเห็นไหมครับเนี่ยครับเอาเจาะเอาตรงนี้ก็ได้นะครับถ้าเราไม่มาต่อจากตรงนี้ไปนะครับหรือเราจะต่อไปเลยก็ได้นะครับ เพราะมันเป็นไฟเส้นเดียวกันนะครับ อ่าเราต่อไปเลยดีกว่าครับจะง่ายดีนะครับ ต่อจากตรงกระจุกนี้ไปเลยนะครับปลั๊กไฟเส้นนี้นะครับมันจะมานี่เข้านี่ไปโน่นแล้วก็ไปหาอ่าสวิตช์ตัวนี้แหละครับสวิตช์ปิดเปิดตัวนี้แหละครับ อ่านี่นะครับ อ่าทีนี้ <coughs> ถ้าเราถ้าเราไม่เจาะเอาเส้นนี้นะครับเราก็เอาเอา มาทำตรงนี้ที่เดียวนะครับต่อมาเลยนะครับเนี่ยครับต่อเข้ามาหาไอ้ตัว อ่าสวิตช์ตัวนี้แหละครับสวิตช์ไฟฟ้าตัวนี้แหละครับเนี่ยครับ นี่นะครับนะครับนี่นะครับอันนี้ไฟนะครับเป็นสายไฟเลยนะครับ เราจะต่อตรงนั้นเลยนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ทีนี้เรามาไล่ปลั๊กไฟให้ดูก่อนนะครับปลั๊กปลั๊กไฟมาสองเส้นนะครับเส้นนี้ครับมันจะลงไปหามอเตอร์และเดนน้ำอย่างเดียวนะครับอีกเส้นหนึ่งนะครับ มันจะวิ่งมาหาวิ่งออกมานะครับเลี้ยงไปเลี้ยง ไอตัวปั่นซักตัวปั่นแห้งแล้วก็วิ่งเข้าไปหาสวิตช์โน่นนะครับเพื่อที่จะไปบรรจบกับเส้นนี้ที่จะลงไปหาเดนน้ำนั่นแหละครับทีนี้เราจะเอาสายเดนน้ำมาต่อกับตรงนี้เลยนะครับ อ่าตัวนี้สายเดนน้ำลงไปข้างล่างนะครับเนี่ยครับอ่ามันจะขึ้นมาหาสวิตช์ตัวนี้แหละครับอ่าสวิตช์ปิดเปิดตัวนี้แหละครับเนี่ยครับ อ่าเนี่ยครับมาหาตัวนี้เลยนะครับ อ่ามันจะมาบรรจบกับสายไฟเส้นนี้นะครับนี่นะครับมานี่นะครับ มานี่เข้านี่นะครับแล้วก็มาจากนี่ก็มาเข้าตรงนี้เส้นเส้นหนึ่งแล้วเข้าตรงนั้นอีกเท่านั้นเองนะครับ อาจากนั้นมาแล้วก็เอาสายไอตัวเดนน้ำนะครับอ่ามาต่อกับสวิตช์เส้นนี้ เส้นนี้เท่านั้นเองนะครับเส้นนี้นะครับ อ่าต่อมาก็จะเป็นสายคาปานะครับเนี่ยครับ อ่าสายคาปาจะต้องวิ่งเข้ามาหาตัวคาปานี่นะครับเออ สายคาปาจะต้องวิ่งเข้ามาหาไอ้ลาน ลานปั่นซักเนี่ยครับทั้งคู่เลยนะครับแล้วทีนี้เอาสายของไอ้ตัวลานปั่นปั่นแห้งนะครับมาพ่วง มาพ่วงอีกเส้นหนึ่งนะครับแล้วเราไปดูว่าเส้นไหนที่มันพอจะปั่นแห้งได้เราก็เลือกเอาเส้นนั้นเลยครับอ่าทีนี้ผมจะมาต่อไอ้ตัวนี้เข้าก่อนนะครับไอ้เนี่ยครับสายคาปาเนี่ยครับมันต้องเข้าลาน ปั่นซักก่อนนะครับ อันนี้นะครับ <coughs> อ่าสายคาปานะครับเนี่ยครับ อ่าสายคาปาสองเส้นนี้นะครับอ่าที่ลงไปข้างล่างนะครับ มันก็ต้องวิ่งเข้าไปหา ลานซักเส้นหนึ่งเอเส้นนี้ก็ไปเส้นหนึ่งนะครับสองเส้น สองเส้นนี้ไปทั้งคู่เลยครับแต่ว่าอีกเส้นของสายไอตัวตัวปั่นหมาดนะครับจะต้องเข้ามาหาไอตัว สายคาปาเส้นนี้เส้นหนึ่งนะครับสมมุติว่าถ้าเราเอาต่อกับเส้นนี้นะครับอ่าสายของตัวนี้นะครับ มันปั่นหมาดไปแต่ใบซักเราก็สามารถย้ายสายเส้นนี้มามาใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับอ่าทีนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวเราพันเทปเราก็ไปลองดูได้เลยนะครับ อ้าวนี่นะครับ อยู่ก็อยู่ประมาณนี้เองครับอ่าสายไฟนะครับ สายไฟเส้นเดียวของมันนี่ครับจะไปเลี้ยงนะครับหนึ่งตัวสองตัวแล้วก็สามตัวสวิตช์นะเท่านั้นเองนะครับอาจำได้นะครับสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ถ้าเราเอาคว่ำลงมาประมาณนี้อ่าหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเอาทีนี้นะครับสายไฟยังไม่เก็บก็ได้นะครับเราจะถึงขั้นทดลองทดสอบดูก่อนนะครับ อ่านี่นะครับเราก็จะปล่อยน้ำเข้าถังแบบนี้เลยนะครับนะครับ อ่าเมื่อน้ำได้ขนาดของมันแล้วก็หมุนซักเลยนะครับ หมุนตัวตัวตัวปั่นซักนะครับ อันนี้เราต้องเก็บให้มันดีเลยนะครับแบบนี้เลยนะครับให้มันติดแบบนี้อ่าสมมติว่าแบบนี้เลยนะครับ อ่าลักษณะแบบนี้ เราก็หาอะไร ขันน็อตให้มันอยู่แบบประมาณนี้ได้เลยนะครับถ้าเราปล่อยตัวนี้ปุ๊บน้ำก็จะออกถังไปเลยนะครับนะครับ ถ้าเราปิดมันก็จะปิดน้ำให้นะครับทีนี้เมื่อน้ำได้ขนาดนะครับสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับเราก็หมุนซักได้เลยนะครับ ถ้าเราหมุนอันนี้ตัวปั่นแห้งอันนี้ตัวซักนะครับ เราหมุนตัวซัก มันก็จะซักให้แบบนี้นะครับ อ่าแบบนี้นะครับทีนี้ถ้ามันหมดเวลานะครับมันหมดเวลาของมันแล้วนะครับ เราจะปล่อยน้ำทิ้งว่างั้นเถอะครับเราก็จะมากดตัวนี้แหละครับ อ่ามากดสวิตช์ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะปล่อยน้ำทิ้งเลยนะครับไปหาเดนน้ำนะครับ นี่แหละครับ มันก็ง่ายนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับเนี่ยครับ อ่าทีนี้ถ้าน้ำหมดถังแล้วนะครับแล้วก็มาหมุนตัวนี้นะครับหมุนเพื่อปัดหมาดนะครับ มันก็จะปั่นหมาดให้เราแบบนี้เลยครับ อ่าบางครั้งก่อนที่เราจะปัดหมาดนะครับผ้ามันอาจจะพันกันเป็นก้อนเราตอนที่เราปล่อยน้ำทิ้งเราสามารถเอามือจัดจัดให้มันช่วยเหลือมันได้มันก็จะปัดไปแบบนิ่มๆแบบนี้เลยนะครับเอาละครับคลิปนี้ หวังใจว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องมือใหม่นะครับที่กำลัง ค้นหาวิธีการดัดแปลงเครื่องซักผ้าแบบของซัมซุงแบบนี้นะครับไม่เข้าใจยังไงโทรมาถามผมได้นะครับที่นพดลศรีมาลา ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด หนึ่ง เจ็ด สาม นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากมายสำหรับการกดติดตามนะครับสวัสดีครับ